สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมี่จินด่วน วันนี้เราเอา เอ่อ Isuzu frr สองสิบมา เซอร์วิสครับ สายดำมีปัญหาครับ เอาดำลงยากแล้วก็เปลี่ยนโอเลี้ยงตรง ตาม ดำพอดีครับ ที่ไหนอยู่นะครับ อยู่อยู่ศูนย์ Isuzu ศรีสะเกษนะครับวันนี้ เซอร์วิสบริการดีมากครับ ให้คำปรึกษาได้ดีมาก รถรอซ่อมเยอะมากครับ อันนี้ได้ทำการเช็คสายดำไปแล้วตรงนี้ตอนนี้เป็นปกติแล้วครับ คันนี้มาซ่อม อะไรไม่รู้ อันนี้เป็นรุ่นน้องครับ เอฟ อาร์ ร้อยเก้าสิบ อันนี้รุ่นใหม่ Max Torque ลำปกติแล้วครับ เช็ค เช็คสายดำใหม่ ที่แรกมันเอาลงยาก ก็ช่างเปลี่ยนโอลิงให้ครับตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะ รอชมนะครับ อันสำตรงนี้มันจะมีปัญหาครับ มันจะอ่อนเวลาเราดัมลง เลยสายดำเลยดำยาก เวลายิงยิงดำขึ้นเวลาเอาดำลงครับ มันแข็งนะครับ เปลี่ยนตรงนี้มันซึม ที่แรกมันซึมมันล้างออกแล้ว ดัมสามมิตรครับ คันนี้เพิ่งออกเองนะครับ แต่มีปัญหาเรื่องสายดำ อันนี้ช่างกำลังเปลี่ยนโอลิง อืม ทางเครื่องมือสุดยอดมากเลยครับ สุดยอด คันนี้เพิ่ง หกพัน กิโลเองนะครับ เพิ่งออกมาใหม่ๆ ด้านในก็เปลี่ยนหัวเกียร์กับที่หุ้มพวงมาลัยนะครับ รอชมนะครับเพื่อนๆ เราเปลี่ยนโอลิงก่อน